สวัสดีครับพบกับผมคุณชายธีร์วันนี้เราอยู่กันที่ ขนมเส้น
ป้าสมจิต
ป้าสมจิตนะครับ การเดินทางมาที่แพร่ ขับมาเรื่อยๆเปิด Google Map ก็จะเห็นเองนะครับ <laughs> อันนี้คือขนมเส้นน้ำใสครับ signature ของที่แพร่นะครับ แหลมแมวนะครับ นี่คือ ตำส้มครับ
ส้มตำ
อันนี้คือตำแค่หมูครับ ง่ายๆครับขับรถมาก็เปิดแมปเลยก็เจอเองครับอันนี้ น้ำเงี้ยวครับ นี่น้ำยาครับ ราคาก็ย่อมเยาครับ15 บาทนะครับ ใครมาที่แพร่ก็อย่าลืมแวะมากันนะครับ
คนเยอะมากครับ
คนเยอะมากครับ
มาไม่ขาดสายเลยครับ ร้านอยู่ในซอยลึกมากครับ
น้ำมันร้ายมากครับ เยี่ยมครับ ขับมาเรื่อยๆเปิด Google Map ครับเจอเองครับ ดีครับ